โหตอนนี้ต้องขออภัยทางคุณผู้ชมด้วยครับ อาจจะมีฝนนิดนึงนะฮะพอดีแบบว่าเรามาถ่ายแล้วเอ้ยฝนตกแต่เรา
ชุ่มฉ่ำมาก มาแต่เราได้มาทดสอบ
อ่า ใช่
สมรรถภาพของรองเท้า
คือไม่ลื่น
ไม่ลื่นเลย
เอ้ยไม่ลื่นจริงคือด้วยพื้น
จริง
Waffle Outsole ตัวนี้บอกเลยว่าเขารีดน้ำดียึดเกาะได้ดีถนนนี่แบบ
ใช่ใช่
on road นี่หนึบมาก
จริงค่ะ
แม้จะแบบว่ามีออฟโรดนิดๆ เป็นดินกรวดหินลอยเงี้ยโอ้ยก็ได้อยู่นะก็ยึดเกาะได้ดีเลยเนาะ
อืม จริงจริงพี่อาร์ตจริงว่าเหมาะกับสายซิ่งนิดนึงนะ
ใช่ใส่ speed ได้เลย
รองเท้ามันมันมันมีความ firm อ่ะเออมันแบบมันไม่บวมอ่ะ
อ่า Supersports สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Supersports Review นะครับ วันนี้อาไม่ได้มาคนเดียวนะฮะ มากับนี่เลย
สวัสดีค่ะจีค่ะ
น้องจินะครับนี่ วันนี้นะครับอาจะมารีวิวรองเท้าวิ่งจาก Nike นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยตัวนี้เลย
รุ่นใหม่ล่าสุดเลยนี
Nike Pegasus Plus นะครับ
่
ซึ่งใครที่ติดตาม Nike เนี่ยบอกเลยว่าจะจำได้นะครับกับ Nike Pegasus Turbo เมื่อปีประมาณปี
ใช
สองพันสิบแปด
่
นะครับเพราะวันนี้นะครับเราเปิดตัวกันในรถเลยนะครับเพราะว่าด้านนอกเนี่ยฝนค่อนข้างตก
ใช่ ในรถอ่า ชุ่มฉ่ำมาก <laughs>
ใช่นะครับ ซึ่งพอฝนตกเนี่ยเราจะได้รู้ถึงประสิทธิภาพของรอง่
ใช
เท้า Nike นี่เลย พื้นที่เป็น Nike Waffle Outsole ตัวนี้ว่าจะยึดเกาะกับทางเปียกได้ดีแค่ไหนนะครับว่าวันนี้จะลื่นไหม
ใช่ ใช่
ซึ่งหน้าผ้าเนี่ยใช้ Flyknit เหมือนกันนะครับ
อ่า
แต่ต่างกันที่ midsole ที่ตัวนี้ใช้ Zoom X เดี๋ยวเราไปดูเทคโนโลยีด้านในอีกทีหนึ่งนะครั่
ใช่ ใช
บ ติดตามกันไว้นะ
นี
Nike Pegasus Plus นะครับ
่
ซึ่งตัวนี้เนี่ยใครที่เคยผ่านตาเมื่อประมาณปี สองพันสิบแปดนะจะเห็นเลยเป็น
อืม
Pegasus Turbo นะครับ แต่ตัวนี้มาใหม่เป็น
ใช่
Pegasus Plus นะครับ
ค่ะ
นี่ให้ดูเนาะ
มีอะไรใหม่ๆบ้างเนี่ยพี่อาร์ตอยากรู้มากเลยอะ
ก็อันแรกเลยครับอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงส่วนประกอบกันเลยครับ Upper นะครับเป็นผ้า
อ่าโอเค
Flyknit ซึ่งเป็นผ้า
ค่ะ
Flyknit ที่ยืดหยุ่นได้ดีระบายอากาศได้ดีด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็เสริมแถบตัวนี้ครับมาข้างหน้าเลยนะ
อ๋อ
ตั้งแต่ข้างบนยันข้างล่างมาตรงนี้เลยนะครับ
ว้าวโอ้
เป็นกิมมิคของตัวนี้
จี๊ดจ๊าดมาก
ซึ่งในปี สองพันสิบแปด เนี่ยชื่อว่า Pegasus Turbo นะครับก็จะมีแบบเดียวกันเลยเนาะ
อืมค่ะ
แล้วก็ลิ้นนะฮะ ลิ้นเป็นแบบสองชั้น ตัวนี้จะเป็นผ้านะครับ ซึ่งมีความเหนียวแล้วก็บางแล้วก็เบาด้วย
อ่าเบา
ไม่ใช่ Flyknit เนาะ แล้วก็
ค่ะ
บริเวณ collar นี่บุนวมนุ่มนะครับอ่ะ
อ่า
คราวนี้พิเศษมากเลยครับ midsole อยู่ที่นี่เลย
อืม
ใช้เป็นโฟม Zoom X
Zoom X โอ
ซึ่งเป็นโฟมที่ดี้ที่สุดจากทาง Nike เลยนะครับนุ่มเบาเด้งนะฮะ
ว้าว
drop อยู่ที่ สิบ มิลครับน้องจิ
สิบมิลโอ้ค่ะ
ก็คือเป็น drop ที่มาตรฐานนะครับ เรามาดูบริเวณ outsole นะครับ outsole นะครับเป็นลาย Nike Waffle Outsole ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์จากทาง Nike เป็นลาย Waffle เห็นไหม
อ่าใช่
ระบายน้ำได้ดีด้วย แล้วก็มีจุดบริเวณบริเวณช่วงเนี้ย
คือไว้ทำอะไรอะคะ
ตัวนี้จะช่วยยึดเกาะครับ
อ๋อยึดเกาะ
สมมุติเราวิ่ง on road เนี่ยบนถนน มันจะมีพวกแบบว่าหินยางมะตอยที่เนี่ย
อืม อ๋อ
ตัวนี้ก็เข้าไปยึดระบายน้ำยึดเกาะดีแล้วก็มีกิมมิคเห็นไหมมีคำว่า
อืม
Pegasus Turbo
เป็น โอ
ซึ่ง้ ในปีช่วงประมาณ สองพันสิบแปด เนี่ยเขาเปิดตัว Pegasus Turbo ออกมานะครับ
ค่ะ
ซึ่งตัวนั้นเนี่ยยอดขายถล่มทลายมากนะครับ
ว้าว
ซึ่งตัว Pegasus Turbo เนี่ยจะมีชะง่อยแหลมอยู่ที่ตรงนี้อ่า
ค่ะ
ตัวนั้นน่ะผู้ใช้งานบอกว่าเนี่ยเวลาเดินหรือเวลาอะไรมันจะชอบไปเกี่ยวกับพวกแบบข้างหลังทำให้ขาดได้ง่ายเขาเลยตัดออกนะใช่
อ๋อตัดออก
แล้วก็มีนี่ด้วย ปีก
ปีก
นี่เห็นไหมอันนี้คือปีกม้าเปกาซัส
detail ว้าว
อ่า
โอ้
ซึ่งเป็นแบบเรียกได้ว่าตัวนี้เร็วมาก
คือเหมือนเป็น signature เขาอย่างนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับน้องจีอันนี้คือบอกเลยตัวนี้คือค่อนข้างเฮ้ยว้าวมากเลยนะ
ว้าว
เพราะก่อนตัวนี้จะเป็น
ว้าวว้าว
Pegasus Turbo Next Nature ซึ่งตัวนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างดี แต่ตัวนี้มาดีกว่านะครับเดี๋ยววันนี้นะฮะ
อืม
เดี๋ยวเราเดี๋ยวอาร์ตกับน้องจีเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปวิ่งกัน แล้วเดี๋ยวเรามาบอกว่าเอ้ย
เป็นกัน คุณสมบัติเป็นไงบ้างเนาะ feeling เป็นไงอืม
อ่ารู้สึกเป็นไง feel เป็นไงนะครับ อ่ะน้องจีเป็นไงบ้างเมื่อกี้เราไปวิ่งมา
ค่ะ ว้าว เป็น เป็นรองเท้าที่ feeling ดีมากนะพี่อาร์ตเออ
เออค่อนข้างว้าวนะเพราะว่าเอ้ย
ว้าว
คือโดยส่วนตัวอาร์ตมีตัวเก่าก็คือตัวแรกเลยอาร์ตว่าตัวเนี้ยเบา
ค่ะอ่า เบา
นุ่มกว่านะครับ เพราะว่า
อ่า
โฟม ZoomX เนี่ยเขาให้มาหนาด้วยนะครับ
ค่ะ อ่าหนา
แล้วก็ drop ที่สิบเนี่ยอาร์ตว่ามันวิ่งง่ายจะลงส้นลงกลางลงไปใช้ได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ อืม
คือแบบว่าความนุ่มเนี่ยถือว่าดีมากเลยนะยิ่งแบบช่วงปลายเท้าเนี่ยจังหวะที่เรากระแทกลงไปเนี่ยมันจะซับแบบดีมากเลยอ่ะ
ดี ค่ะ ใช่เนี่ยเห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ย แบบดีมาก
อ่าโหตอนนี้ต้องขออภัยทางคุณผู้ชมด้วยครับ อาจจะมีฝนนิดนึงนะครับพอดีแบบว่าเรามาถ่ายแล้วเอ้ยฝนตกแต่เรา
ชุ่มฉ่ำมาก มาแต่เราได้มาทดสอบ
อ่า ใช่
สมรรถภาพของรองเท้า
คือไม่ลื่น
ไม่ลื่นเลย
เอ้ยไม่ลื่นจริงคือด้วยพื้น
จริง
Waffle Outsole ตัวเนี้ยบอกเลยว่าเขารีดน้ำดียึดเกาะได้ดีถนนนี่แบบออนโรดนี่หนึบมาก
ใช่ใช่ จริงค่ะ
แม้จะแบบว่ามีออฟโรดนิดๆ เป็นดินกรวดหินลอยเงี้ยโอ้ยก็ได้อยู่นะก็ยึดเกาะได้ดีเลยเนาะ
อืม จริงจริงพี่อาร์ตจริงว่าเหมาะกับสายซิ่งนิดนึงนะ
ใช่ใส่ speed ได้เลย
รองเท้ามันมันมันมีความ firm อ่ะเออ
อ่า
มันแบบมันไม่บวมอ่ะ
ใครชอบเปกาซัสแต่ว่าอยากได้นุ่มกว่าเปกาซัสสี่สิบเอ็ดเนี่ยก็มาตัวนี้เลยเปกาซัสพัทตัวนี้เหมาะมากนะครับ
จัดไป จัดไปราคาเท่าไหร่อ่ะพี่อาร์ต
ก็ หกพันหกร้อย บาท
หกพันหกร้อยบาทว้าว
ใช่ เหมาะกับคนที่แบบอยากได้รองเท้าวิ่งที่นุ่มๆนะครับ แล้วก็เด้งตอบสนองดีน้ำหนักเบานะฮะ แล้วก็ใส่สบายนะ ไม่รัดหน้าเท้าระบายอากาศได้ดี
อืม
ผมแนะนำมาตัวนี้เลยนะครับอ่ะ
เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย
สีของเรานะครับ มีหลายสีมากนะครับ ไม่ได้มีแค่สีนี้นะอาจจะ
มี มีทั้งหมดหกสี
ใช่มีเยอะมากสามารถเข้าไปซื้อที่หน้าร้าน
หกสีหกสี
Supersports หรือว่าออนไลน์ก็ได้นะครับ
ได้
สำหรับวันนี้นะครับอาร์ตแล้วก็น้องจีต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามนะครับ เพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากทาง Supersports สำหรับวันนี้ Supersports ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ